ชี่อเด็กกินพีนและต้าเก่งใจรัสชื่อน้ำแขกุนชื่อเด็กกินเบ๊ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เด็กหญิงอะไรเอาดีๆไม่อาเจียนแล้วนะเด็กหญิงบีเด็กหญิงเด็กหญิงบีช่อเล่นนะช่อเล่นมากอบปาค้นแม่มาให้หน่อยดิเดี๋ยวเอาเด็กหญิงบีอันนี้ของค่ะยืมก่อนไม่ให้ยืมของค่ะของปาออฟพียืมมาคุยไลน์กับปนีพี่คุยไลน์กับปนีเหรออืมใช่แล้วแหละเจเจยายของปานะ โอเคนะโอเคโอเคนะไม่ทะเลาะกันไหมย่าไม่ทะเลาะไ, <c oughs> ไม่ช้า oh. ไม่ตึกไปไปเฮ้ยเอาอะไรแมมแสบหู 拜，你瓜，拜拜。